สวัสดีครับ เอฟ ซี รุ่งเจริญภาพยนตร์สำหรับ ครั้งที่แล้วก็ได้รีวิวเตาถ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาดูหัวเครื่องฉายครับของ ยามากิว่า
อย่ามาคิดว่า
ครับผม รุ่นนี้ก็ใช้มานานกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาดูกันเลยว่า ของรุ่งเจริญใช้รุ่นไหนครับ ยามา ยามากิว่ารุ่น
วาย แปดสิบ
วาย แปดสิบ ครับผม ครับดูไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ มันใช้มาได้หลายปีแล้วครับ แต่ว่าน้ำตรงน้ำเตยก็ยังใช้ได้ดีซาวเสียงก็ยังชัดแจ๋วอยู่ วันนี้ก็เลยเอาออกมาลองดูกันให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สนจิตสนใจติดต่องานฉายนะครับ ฉายระบบฟิล์มระบบดิจิตอลของทีมงานรุ่งเจริญเรารับฉายกันนะครับผม สนใจติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ช่วงนี้กำลังใส่เลนส์อยู่นะครับผม ตอนนี้ตัวนี้เป็นเป็นเลนส์สโคปนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้ลองไปด้วยกันครับ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดดูกดชมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับ เที่ยวหน้าอาจจะเป็น ฉายลองเครื่องลองแสงไปเลย คลิปหน้าครับผม รอติดตามกันเลยครับ ตอนนี้ทางทีมงานของเราพร้อมแล้วครับผมได้เปิดเครื่องกันแล้วเรียบร้อย ไปแล้วครับ มาแล้วครับ เครื่องยังเดินได้ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ เครื่องถึงจะทำ ถึงจะใช้งานผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วก็ยัง ใช้ได้ดีเลยทีเดียว วันนี้เราลองแค่ เครื่องนะครับ เสียง กับแสงเรายังไม่ได้ลองนะครับตอนนี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางเจ้าของช่องนะครับผม คลิปหน้าจะได้ดูกันว่า จะเอาเตาถ่านมาใช้ใส่แล้วว่าจะ ภาพยังคมชัดแค่ไหนครับ เสียงซาวมันจะออกดีไหม เพราะไม่ได้ไม่ได้ใช้มานานแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมของพวกเรา ขอบคุณที่ผู้เข้ามาชมและเอามาติดตามนะครับผม